มโนมยิทธิก็คือการรู้จักแสดงฤทธิ์เป็นกายที่สำเร็จจากใจเป็นสภาวะสามารถที่จะน้อมจิตไปเพื่อเนรมิตรูปที่สำเร็จจากใจได้คือเนรมิตกายอื่นออกจากกายนี้มีรูปที่สำเร็จจากใจมีอินทรีย์ที่สมบูรณ์คือเหมือนมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจที่เป็นอินทรีย์หกเหมือนมีสภาวะของตัวเราเองที่ถอดออกจากกายเนี้ยอีกสภาวะหนึ่งเปรียบเสมือนการชักไส้ออกจากหญ้าปล้องพิจารณาดูรู้ว่าเนี่ยเป็นไส้นี่เป็นหญ้าปล้องหรือลักษณะเหมือนกับชักดาบออกจากฝักพิจารณาดูก็รู้ว่าเนี่ยคือดาบนี่คือฝักหรือเปรียบเสมือนดึงงูออกจากคราบพิจารณาดูก็เนี่ยเป็นงูเป็นคราบคือสามารถที่จะนิรมิตกายที่สำเร็จจากใจเนี่ยออกมาจากกายออกไปอีกคนหนึ่งเป็นกายที่สำเร็จจากใจไม่ได้มีเหมือนกับเราแบบเนี้ยแต่มันเป็นสำเร็จจากใจมีครบหมดละแต่ว่าไม่มีสรีระสันฐานเหมือนกับรูปกายเนี้ยแต่มันมีสภาวะที่เหมือนกันแต่มันเป็นสภาวะที่สำเร็จจากใจพูดง่ายๆเป็นกายทิพย์ถ้าเป็นกายธรรมดาของพวกเราก็จะประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมแต่ส่วนที่ถอดออกไปเนี่ยภาษาที่เราพูดกันก็เหมือนกายทิพย์ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีตรัสไว้หลายพระสูตรด้วยกันบางทีพระพุทธเจ้าก็เสด็จเหมือนกับใช้สภาวะเนี่ยมโนมยิทธิคือบางทีมีภิกษุบางรูปเนี่ยท่านปฏิบัติทำสมาธิบางทีอยู่ในป่าอย่างเนี้ยในที่สงบสงัดก็เวลาที่ท่านปฏิบัติไปแล้วก็เกิดความชะงักไปต่อไม่ได้พระพุทธเจ้าก็จะไปประทับอยู่เฉพาะหน้าของพระภิกษุรูปนั้นแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงธรรมสั่งสอนเพื่อให้พระภิกษุรูปนั้นแก้ไขสิ่งที่ขัดข้องพระภิกษุรูปนั้นก็จะเหมือนกับเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปโปรดหรือได้ยินพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมะแล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จกลับพระภิกษุสงฆ์พอทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงไปโปรดหรือทรงแนะนำก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้ทรงปรากฏอยู่ตรงหน้าเป็นกายที่สำเร็จด้วยใจออกจากกายนี้ไป